สวัสดีค่ะ พบกับนุชเช่นเคยนะคะ ในช่อง Mama Boonyamee คลิปนี้จะพามาทำเมนูหลัวซือเฝิ่นก๋วยเตี๋ยวหอยขมที่มีกลิ่นเหม็นเป็นเอกลักษณ์ มีต้นกำเนิดมาจากเมืองหลิวโจวประเทศจีนค่ะ และพระเอกของเมนูนี้ก็คือหอยขมนะคะ หอยขมที่นุชใช้วันนี้ก็เป็นหอยขมบ้านเราค่ะ ลักษณะก็เหมือนกับหอยขมที่ทางประเทศจีนเขาใช้กันนะคะ หอยขมไทยก็มีอยู่หลายสายพันธุ์เหมือนกันค่ะ ไม่ว่าจะเป็นหอยขมทรายหรือว่าหอยขมน้ำโขง หอยขมลายที่มีตัวเล็กเปลือกใสเปลือกบางนะคะ แล้วก็หอยขมพันธุ์พื้นบ้านแบบนี้ค่ะ เมื่อได้มาแล้วก็มาแช่น้ำไว้หนึ่งคืนก่อนเพื่อให้เขาคายดินคายเศษสิ่งสกปรกออกมานะคะ จากนั้นก็นำมาล้างทำความสะอาดค่ะ ถ้าเกิดมีตะไคร่น้ำเกาะอยู่ที่ตัวหอยก็ใช้แปรงขัดออกนะคะ เพราะว่าเราจะต้องนำหอยทั้งตัวลงไปเคี่ยวในหม้อต้มค่ะ ล้างหอยสะอาดดีแล้วก็มาตัดก้นหอยทุกตัวเลยนะคะ เมื่อตัดก้นหอยเสร็จเรียบร้อยแล้วก็มาล้างทำความสะอาดอีกครั้งหนึ่งค่ะ โดยนุชจะล้างน้ำเปล่าสักสามรอบนะคะ เพื่อล้างเอาเศษเปลือกหอยที่เราตัดออกจากก้นหอยออกไปค่ะ นุชจะล้างจนน้ำมีความใสเลยนะคะ ถ้าน้ำยังขุ่นอยู่ก็ยังใช้ไม่ได้นะ แสดงว่าหอยยังไม่สะอาดดีค่ะ น้ำซุปที่เคี่ยวได้ก็จะดำนะ จากนั้นนำหอยไปต้มค่ะ ใส่น้ำลงไปแค่เล็กน้อยนะคะ ไม่ต้องใส่เยอะ ตามด้วยขิงสักสี่ชิ้นค่ะ ขั้นตอนการต้มนี้นะคะ ก็เพื่อที่จะล้างสิ่งสกปรกที่ยังติดค้างอยู่ในตัวหอยออกมา แล้วก็ทำให้ฝาหอยนั้นหลุดออกมาด้วยค่ะ จากนั้นนำมาล้างน้ำออกค่ะ จะมีเศษขาวๆลอยขึ้นมานั่นก็คือเมือกของหอยแล้วก็สิ่งสกปรกที่อยู่ในตัวหอยนะคะ ถ้าเราไม่ลวกก่อนก็จะมีเศษแบบนี้อยู่ในน้ำซุปค่ะ เสร็จแล้วนุชก็จะมาแกะฝาหอยออกทุกตัวเลยนะคะ มาแช่น้ำเห็ดหูหนูของเราก่อนค่ะ วันนี้นุชจะใช้เป็นเห็ดหูหนูแห้งนะคะ แล้วก็มีเห็ดหอมสำหรับต้มใส่น้ำซุปนะคะ ก็จะแช่ไปพร้อมกันเลยค่ะ แช่น้ำไว้สักสิบนาทีนะคะ เห็ดหูหนูก็จะพองขึ้นมา แล้วก็เห็ดหอมก็จะนุ่มขึ้นด้วยค่ะ มาดูในส่วนของเครื่องเทศที่จะใช้กันค่ะ อบเชยหนึ่งท่อน โป๊ยกั๊กหนึ่งดอกเล็กๆค่ะ ลูกกระวานเทศสัก สี่ห้า เม็ดค่ะ ดอกไม้จีนค่ะ ตามสูตรเขาไม่ได้ใส่นะคะ พอดีมากับเครื่องเทศก็ได้ใส่ลงไปด้วยเลย มะแกว่นค่ะ ใช้ประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ ใช้แทนพริกหอมของจีน แล้วก็พริกไทยขาวค่ะ ใส่ไปเยอะได้เลยนะคะ ใบกระวานสักหนึ่งหยิบมือค่ะ แล้วก็เม็ดผักชีต่างๆ เขาใส่รวมมาในถุงเครื่องเทศนะคะ ก็ใส่ลงไปด้วยเลยค่ะ หอมดี มีขิงด้วยนะคะ สามถึงสี่ แว่น แล้วก็ต้นหอม ผักชีค่ะ ผักชีก็ใช้ทั้งรากเลยนะคะ ที่ขาดไม่ได้เลยก็คือพริกแห้งแล้วก็น้ำมันพริกค่ะ ตั้งกระทะค่ะ ใส่น้ำมันลงไปเล็กน้อย ตามด้วยรากผักชีและต้นหอม ขิง สามชิ้น พริกแห้งค่ะ ในส่วนของพริกก็ใส่ลงไปตามชอบได้เลยนะคะ ถ้าชอบเผ็ดมากก็ใส่มาก ผัดให้ส่วนผสมทุกอย่างหอมนะคะ จากนั้นใส่หอยที่เราต้มเอาไว้ได้เลยค่ะ นำลงไปผัด ใส่พริกเผาจีนค่ะ ประมาณ สามถึงสี่ ช้อนโต๊ะค่ะ พริกเผาจีนจะไม่เหมือนพริกเผาบ้านเรานะคะ ถึงหน้าตาจะเหมือนคล้ายๆกันค่ะ แต่ว่ารสชาติแล้วก็กลิ่นนั้นแตกต่างกันค่ะ พริกเผาของจีนนะคะ จะมีกลิ่นค่อนข้างที่จะหอมเครื่องเทศค่ะ แล้วก็รสชาติออกเค็มนิดๆ แล้วก็มีความมันด้วยนะคะ ก็จะผัดให้เข้ากันกับหอยค่ะ เสร็จแล้วก็พักไว้ก่อนนะคะ มาเตรียมในส่วนของน้ำซุปค่ะ ใส่น้ำซุปลงหม้อ ใส่เยอะๆเลยนะคะ วันนี้นุชก็ใส่ไปครึ่งหม้อเลย ตามด้วยกระดูกเล้งค่ะ กระดูกเล้งนุชเอาไปต้มไว้แล้วนะคะ เพื่อล้างกลิ่นคาวเลือดค่ะ ต้มไม่นานนะคะ แค่พอสุก จากนั้นตามด้วยพริกไทย เครื่องเทศที่เราเตรียมเอาไว้ค่ะ อบเชย กระวานเทศ ดอกไม้จันทน์ แล้วก็โป๊ยกั๊ก ตามด้วยมะแขว่น นุชใช้แทนพริกไทยเสฉวนค่ะ หรือว่าฮวาเจียวนั่นเองนะคะ วันนี้นุชหาที่ตลาดไม่เจอเลยค่ะ เจอแต่มะแขว่นนี่แหละก็ใช้แทนได้นะคะ มีกลิ่นที่หอมดีค่ะ แล้วก็ใบกระวานหนึ่งหยิบมือนะคะ เม็ดผักชีต่างๆที่เตรียมเอาไว้ค่ะ มัดใส่ถุงแบบนี้นะคะ ตามด้วยหอยที่เราผัดน้ำมันพริกลงไปเลยค่ะ ตั้งไฟแรงได้เลยนะคะ จากนั้นก็ใส่หน่อไม้ดองค่ะ หน่อไม้ดองก็จะเป็นหน่อไม้ดองของบ้านเรานี่แหละค่ะ นำไปล้างน้ำทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะคะ จากนั้นก็ใส่ลงไปเลยประมาณหนึ่งถ้วยเล็กนะคะ แล้วก็เห็ดหอมที่เราแช่ให้นุ่มแล้วนำไปล้างก่อนนะคะ ปรุงรสด้วยน้ำตาลกรวดหรือว่าน้ำตาลทรายค่ะ ผงปรุงรส น้ำมันหอย ซีอิ๊วขาว เกลือหนึ่งหยิบมือค่ะ จากนั้นเบาไฟลงค่ะ ให้เป็นไฟกลางนะคะ ต้มต่อไปอีกประมาณ ยี่สิบ นาทีค่ะ เพิ่มความเปรี้ยวด้วยน้ำส้มสายชูค่ะ โดยส่วนผสมเครื่องปรุงนั้นนะคะ ให้ค่อยๆปรุงไปค่ะ แล้วก็ชิมไปด้วยนะคะ จะได้รสชาติที่เราชอบ น้ำส้มสายชูก็สามารถเติมทีหลังได้นะคะ รสชาติจะออกกลมกล่อมค่ะ นัว เปรี้ยว แล้วก็เผ็ดนะคะ มีติดเค็มนิดๆค่ะ แล้วก็มีกลิ่นเหม็นฉุนเล็กน้อย ต้มซุปเสร็จแล้วนะคะ เราไปเตรียมในส่วนของเครื่องเคียงกันค่ะ ถั่วฝักยาวดองเปรี้ยวค่ะ นำมาหั่นเป็นชิ้นเล็กๆ วิธีทำถั่วฝักยาวดองทานเองง่ายๆนะคะ นุชก็จะดองกับน้ำต้มข้าวค่ะ จะมีรสเปรี้ยว แล้วก็อร่อยด้วยนะคะ นอกจากเอามาทำเป็นเครื่องเคียงแล้วยังสามารถทำเมนูอื่นๆได้อีกค่ะ ที่เป็นเส้นอยู่ข้างๆนั้นก็คือหน่อไม้ดองนะคะ นำมาหั่นเป็นเส้นเหมือนกันค่ะ ผักกาดดองวันนี้นุชใช้เป็นผักกาดดองสามรสนะคะ จะมีรสเปรี้ยวเผ็ดเค็ม แล้วก็หวานอร่อยดีค่ะ แต่ตามสูตรแล้วนะคะ เขาจะใช้เป็นผักดองแบบรสเปรี้ยวนะคะ ใส่ได้ตามชอบเลยค่ะ ยังเหลือเครื่องเคียงอีกอย่างนะคะ นั่นก็คือเห็ดหูหนูแห้งค่ะ สัมผัสของเห็ดหูหนูแห้งจะแตกต่างกับเห็ดหูหนูสดนะคะ จะมีความกรุบกรอบมากกว่าค่ะ นำมาล้างน้ำให้สะอาดหลายๆน้ำเลยนะคะ หลังจากนั้นแล้วก็นำไปหั่นเป็นเส้น คนจีนเขานิยมใช้เป็นเห็ดหูหนูแห้งนะคะ แต่ถ้าจะใส่เป็นเห็ดหูหนูสดเลยก็น่าจะได้เหมือนกันค่ะ แต่รสสัมผัสนั้นจะต่างกันไปอีกแบบนึงเลยนะคะ เมื่อหั่นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็ไปเตรียมปรุงกันค่ะ เริ่มต้นที่หน่อไม้ดองค่ะ นำหน่อไม้ดองมาผัดกับน้ำมันพริก ผัดให้หน่อไม้ดองสุกนะคะ ต่อด้วยเห็ดหูหนูค่ะ ถั่วดองและผักดองก็ทำเหมือนกันนะคะ ผัดเครื่องเคียงเสร็จแล้วมาลวกผักแล้วก็เส้นกันต่อค่ะ วันนี้นุชใช้เป็นผักคะน้านะคะ สามารถใส่ผักได้ตามชอบเลยค่ะ ในส่วนของเส้นวันนี้นุชใช้เป็นเส้นหมี่เซียนนะคะ จะมีลักษณะคล้ายๆกับเส้นขนมจีนบ้านเราค่ะ แต่มีความเหนียวนุ่มมากกว่านะคะ กดสั่งซื้อได้ที่ตะกร้าหน้าคลิปเลยนะคะ หรือกดที่ลิงก์ใต้คำอธิบายคลิปค่ะ น้ำซุปหอยขมก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะมาเตรียมตักเสิร์ฟกันค่ะ ก็จะใส่เครื่องเคียงเป็นผักลวกนะคะ ชนิดต่างๆ หน่อไม้ดอง เห็ดหูหนู ถั่วลิสงทอด ถั่วฝักยาวดองเปรี้ยว ผักดอง เต้าหู้ทอด แล้วก็น้ำมันพริกค่ะ ในส่วนของเนื้อหอยนะคะ จะตักแยกกรองเอาน้ำนะคะ แล้วก็แกะเอาเฉพาะเนื้อหอยก็ได้ หรือว่าจะกินแบบจุ๊บปากหอยเหมือนบ้านเราได้เลยนะคะ ใส่เส้นลงในถ้วยก่อนนะคะ แล้วก็ตามด้วยผัก ผักดอง ใส่ได้มากน้อยตามชอบเลยค่ะ เส้นก็คือเหมือนเส้นขนมจีนเลยค่ะ ถั่วดองนะคะ อันนี้เปรี้ยวๆแล้วก็มีกลิ่นถั่วนะคะ ชอบมาก เห็ดหูหนูกรึบๆค่ะ แล้วก็หน่อไม้ดองนะคะ ถั่วลิสงทอดค่ะ ตามด้วยอีกหนึ่งอย่างนะคะ ก็คือฟองเต้าหู้ทอดค่ะ ก็จะซื้อเป็นแผ่นๆมาทอดเองนะคะ ตามร้านขายเครื่องเทศในตลาดจะมีขายค่ะ เสร็จแล้วก็ราดน้ำซุปลงไปเลยค่ะ กรองเอาน้ำซุปด้วยกระชอนก่อนนะคะ จะได้ไม่มีเศษเครื่องเทศลงไปด้วย เวลาทานจะได้ไม่เสียอรรถรสค่ะ ปรุงรสชาติเพิ่มความเผ็ดให้กับน้ำซุปเล็กน้อยนะคะ ด้วยน้ำมันพริกค่ะ น้ำมันพริกก็มีขายเช่นกันนะคะ กดที่ตะกร้าหน้าคลิปได้เลยค่ะ หรือว่ากดดูวิธีทำได้ที่ใต้คำอธิบายคลิปค่ะ มีทำไว้หลายสูตรเลยค่ะ เพียงเท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ สำหรับเมนูหลัวซือเฝิ่นนะคะ หรือว่าบะหมี่หอยขมของจีนค่ะ รสชาติเปรี้ยวนำนะคะ เผ็ด มีความนัว ความเค็มกลมกล่อมมากๆ ที่สำคัญก็คือมีกลิ่นเป็นเอกลักษณ์ค่ะ ส่วนตัวชอบมากเลยค่ะ ในส่วนของน้ำซุปนะคะ ถ้าทานไม่หมดนะคะ ก็เอาใส่ถุงนะคะ ปิดฝาให้สนิท แล้วก็แช่ไว้ในช่องแช่แข็งค่ะ เวลาอยากรับประทานก็แค่ออกมาละลาย แล้วก็ต้มใส่เส้นก๋วยเตี๋ยวของเราได้เลยค่ะ